ให้อาหารปลาเลยครับโยนยังโยนเย้ นี่ปลากินใหญ่เลย โอ้พี่ที่เราอีกเอาอีกเอาอีก
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วย
เอาอีกครับ
อ่ะปลาปลาระวังปลาดุดุดุ
ให้อาหารปลาเลยครับโยนยังโยน เย้ นี่ปลากินใหญ่เลย โอ้พี่ที่เราอีกเอาอีกเอาอีก
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วย
เอาอีกครับ
อ่ะปลาปลาระวังปลาดุดุดุ ตกไปไม่ปลามันก็ เออดันมาลูกมาไม่เอาหรือไม่เราลงไปอยู่ใต้ปลา
อะไร
ไปเลยลูกโอ้ย
อีทเลย โนอีท
เรือมา
เอาละพี่อะไรโยนให้อาหารปลาเลย
โยน
ดูเลย
เอาไหมลูก
yes โอ้
ว้าว
โห
นี่ลายมองเลย
โอ้ โห
แฮโก
โอ้
เต็มไปไหมลูกเลย
ว้าว พี่จินก็ให้ น้องณรินด้วยนะ น้องณรินไหน
หยิบนี่ลูก
จับณรินโยนไปเลยไหม
Oh no!
สี่สิบเมตร ถึงบ้านศิลปินคลองบางหลวง
เย้ ไม่มีใครเอาหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Say hi. แล้ว Artist House ถึงแล้วครับ ลูกปัดสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ตีนเห็นไหม นี่ไงลูกปัดเต็มเลยเห็นไหม เยอะมากเห็นไหมเนี่ยเต็มเลย
มามาอีกแล้ว เสียงอะไรอีกแล้วค่ะ
ว้าวพี่จิน พี่จินทำอะไรครับ
นี่นี่จะนอนไหม
โอ้
จะนอน
พี่อะไรเนี่ยโชว์หน่อยโชว์ ไหน โอ้ very good โอ้ สะพานอะไรเนี่ย เฮ้ย
Do you want picture, Ethan?
ภาระปะเนี่ยเราเนี่ย ชอบนะ ผมก็ชอบนะเนี่ย
บายบาย